สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หายไปหลายวันเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย แพ้เป็นภูมิแพ้นะคะ ก็ไปหาหมอได้ยามาทาน ได้ยามาทา แล้วก็ได้ยาหยอดตา แล้วตอนนี้ก็หายดีแล้วค่ะก็มีน้องคนนึงบอกว่าพี่ลองทำคลิปแล้วพูดภาษาอีสานได้ไหม ได้ค่ะ ก็เป็นคนอีสานมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ เป็นคนอีสานมาตั้งแต่กำเนิด คนอีสานเขาก็มีความสามารถ เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความอดทน คนอีสานก็อดทน จะทำอะไรเขาก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันค่ะ คนอีสานเขาก็เป็นคนที่ว่าสุดยอดจริงๆนะคะ ไม่ได้อวย ไม่ได้เข้าข้างคนอีสานนะคะ อันนี้คือพูดเรื่องจริงค่ะ คนอีสานอัธยาศัยดี ซื่อสัตย์ ฝรั่งนี่จะชอบคนอีสาน ส่วนมาก เมียฝรั่งก็จะมีแต่คนอีสานนะคะ เพราะว่าคนอีสานเป็นคนสนุก ร่าเริง แจ่มใส แล้วก็มีความอดทนเป็นเลิศอันนี้อันดับหนึ่งเลยค่ะ ทนแดด ทนลม ทนหนาว ทนความกระทบกระทั่ง แม้กระทั่งการดูถูกเหยียบหยามคนอีสานก็ทนมานะคะ ซึ่งการดูถูกเหยียบหยามของเอ่อที่ที่เราได้ยินมานะคะ เอ่อตัวล้อมเองนี่คือตั้งแต่จำความได้นะคะ ตั้งแต่จำความได้นี่คนอีสานเนี่ยจะโดนดูถูกเหยียบหยามมาโดยตลอดค่ะ จำความได้ก็ได้ก็ได้ยิน ตอนที่ตอนเด็กๆเคยได้ยินนะคะว่าภาคอีสานน่ะเขาจะไม่ยอมรับให้เป็นประเทศไทย เขาจะแยกออก เขาจะแยกออกจากประเทศไทย อันนี้คือได้ยินมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ตั้งแต่จำความได้มานี่ได้ยินเลยค่ะ พอเข้ากรุงเทพมาทำงานก็มีคนดูถูกเหยียบหยามเหมือนกัน มาอยู่เดนมาร์กมาทำงานที่เดนมาร์กก็ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็มีมีเหมือนกันค่ะอย่าง อย่างเขาเห็นคนอีสานเนี่ยแต่งตัวเป็นนักศึกษาแต่งตัวเอ่อแต่งตัวนักศึกษาแต่งตัวเอ่อคือใส่ชุดนักเรียนเนี่ยหรือว่าเอ่อคนอีสานถ้าจบแบบปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทอะไรมาก็แล้วแต่ ก็จะมีคนเอ่อดูถูกเหยียบหยามเขาอะเนาะว่าเอ่อที่เขาได้ ปริญญาพวกนี้มาก็ ขายหีส่งตัวเองเรียน คือคือคือคำนี้ได้ยินมากับหูเลยนะคะ คือได้ยินมากับหูเลยค่ะ ก็ตัวเองก็โดนมานะคะ ก็บอก อย่าง อย่างเราขับรถโอเค คนอื่นเขามีรถขับเราก็มีรถขับ เราก็ได้ขับรถหรูนะคะเราก็มีรถหรูขับเหมือนเขาเหมือนกันนะคะ แต่เขา พอเขาเห็น รถของเราเขาก็จะบอกว่ารถยี่ห้อนี้น่ะ เขาจะซื้อเป็นของขวัญให้หลานเขาเขาไม่ขับเขาจะขับเบนซ์ไปนู่นแต่รถ พวกเอาดงเอาดีพวก บี เอ็ม พวกอะไรพวกนี้น่ะเขาจะ เขาจะใช้เป็นของเล่นให้หลานเวลา ช่วงคริสต์มาสหรือว่าวันเกิดหลานเนี่ยเขาจะซื้อรถ ของยี่ห้อ Audi ของยี่ห้อ บี เอ็ม พวกเนี้ยเป็นของขวัญให้หลานเขาแต่ตัวเองเขาขับ บี เอ็ม ไอ้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ขออภัยค่ะ ตัวตัวเขาจะขับเนี่ยคือเบนซ์ อันนี้ก็เจอกับตัวเองมานะคะ มัน น้องเขาน้องเขาก็ถามว่าพี่คิดยังไงก็พี่ไม่คิดมันไม่แปลกก็ว่าอย่างนี้คือ ในความรู้สึกก็ คนอีสานมันมีดีหลายอย่างอ่ะใครๆก็อิจฉาบางคนเขาทำอะไร เขาเขาทำไม่ได้เหมือนคนอีสานทำนะแต่คนอีสานทำได้หมด ก่อสร้างเนี่ย คนอีสานเขาทำได้นะ แล้วพวกเขาทำได้ไหมพวกเขาทำไม่ได้ อืมนั่นแหละ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างสร้างตึกสร้างบ้านสวยๆอย่างเงี้ย คนอีสานก็ สุดยอดทำได้เก่งเจ๋งอืมนั่นแหละแม้กระทั่ง เลือกผู้นำ ที่ดี อย่างเช่น ใครๆก็รู้อะเนาะ ก็คนอีสานเลือกนะคะ คนอีสานเลือกมานะคะ สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยคนอีสานเลือกมาค่ะ มีผู้นำที่ดี ก็ใครเลือกอ่ะคนอีสานเลือกค่ะ วันนี้ จะพาไปล้างรถค่ะ จะล้างรถโชว์จะล้างรถให้เห็น คนอีสานก็มีรถหรูเหมือนกันนะคะ จะพาไปล้างรถค่ะ มาค่ะไปกันเลยค่ะ นี่คือ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ รถหรูของเรา เพื่อนๆดูสิคะ รถหรูของเราคันนี้ก็ถ้าตีเป็นงานไทยก็สามหมื่นบาทนะคะ นี่คือรถหรูของเราค่ะ รถหรูจริงๆของเราก็มีค่ะคันหนึ่งก็เป็นล้าน บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีค่ะ